สวัสดีครับเพื่อนๆ เขาได้ออกแบบสไตล์รถ สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะครับวันนี้ผมมาเดินที่คลองโอ่งอ่างนะฮะแถวบ้านผมเองนะฮะบ้านจริงๆที่กรุงเทพผมเลยนะฮะเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะว่าผมอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็มาเดินเที่ยวสะพานเหล็กนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะผมชวนน้องเฟียนะครับมาถ่ายบรรยากาศคลองโอ่งอ่างด้วยนะครับรวมถึงผมเนี่ยก็จะมาดูนะฮะเพื่อนครับเนื่องจากว่าสักสองสามวันก่อนเนี่ยที่เพื่อนๆได้รู้กันนะว่าผมเนี่ยเพิ่งออก ลัมโบกินี ไปนะครับปรากฏว่าประทับใจฮะขับแล้วมันมากเลยนะฮะก็เลยคิดว่าจะออกอีกสักสองคันนะครับให้เด็กที่บ้านนะเด็กเขาชอบนะฮะผมก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาดู Lamborghini สักสองคันดูซิว่าผมจะได้กลับไปหรือเปล่านะฮะตอนนี้ตังมันเหลือตังมันเหลือนะครับหน้านะฮะงั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราดูกันว่าผมจะไปดูที่ไหนนะฮะไปดูละว่ามีหลายร้านเลยนะฮะที่เขาจะแบบว่าพร้อมที่จะให้ผมเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับระหว่างนี้เนี่ยขอเดินบรรยากาศชิลเอาท์ก่อนเพราะว่าไม่ได้มาดูนานละตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดนะฮะตอนก่อนโควิดเนี่ยมีคนมาเดินเยอะเลยนะฮะแต่พอมีโควิดไปเนี่ยก็เงียบๆไปนะครับคิดว่าตอนนี้นะฮะน่าจะดีขึ้นแนะนำนะเพื่อนนะใครไม่ได้ไปไหนนะครับช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงประมาณสัก สี่ห้า โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีนะฮะเหมือนถนนคนเดินนี่แหละครับแล้วก็มีของขายกันบรรยากาศชิลเอาท์มากนะฮะส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ที่เข้ามาเที่ยวกันนะฮะแนะนำเพื่อนๆมาดูกันฮะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคตามสบายครับ แมวก่อนเลย ก่อนที่มันจะหายไปนะเนี่ยเขาเรียกสะพานเหล็กเนี่ยตรงนี้นะเขาเรียกสะพานเหล็กนะ สมัยพี่อยู่ประถม อยู่มต้นนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวนี้เยอะเยอะเนี่ยนะตรงเนี้ยนะปกติอ่ะ จะไปซื้อเกมแต่ถ้ามันไม่ปกติเนี่ยจะไปซื้ออย่างนั้นนะรู้เองนะคืออะไรรู้ไหมรู้ไหม เฟียรู้ไหมเฟียรู้ไหมฮะฮะซื้อพระว้าพระมันท่าพระจันทร์ ไอ้สะพานเหล็กมันต้องซื้อเกมนั่นแหละเอออย่าคิดมากนะฮะเออเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะเขาย้ายนะครับเขาย้ายมาเป็นตรงนี้ไป นี่เลยนะฮะโคตรใหญ่โคตรใหญ่นะนี่คือเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ใกล้กับรถไฟใต้ดินนะ เป็นรถไฟใต้ดินลมมณีนาถตรงนี้นะฮะใกล้ๆสวนลม สวนลมมณีนาถนะฮะเป็นรถไฟใต้ดินตรงนั้นนะ เดี๋ยวข้ามขออนุญาตข้ามถนนก่อน สามยอดสามยอดอ่าใช่พี่เขาบอกสามยอดนะฮะแม่นะครับผมลืมไปนะ
คนที่นี่จริงปะเนี่ย
<laughs> ลืมลืมลืมสามยอดสามยอดนะฮะถ้าเพื่อนเดินทางจากรถไฟฟ้าสามยอดนะ ตรงนู้นใกล้ๆเนี่ยนะฮะเดินมาที่สะพานเหล็กได้เลยนะครับแล้วผมเนี่ยปกติผมจะไปวิ่งเนี่ยที่โรมานีนาถ เดินจากบ้านไปวิ่งได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ย เหนื่อยว่ะเฮ้ย ไม่ได้วิ่งนานนะเหนื่อยครับเพื่อนครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปติดต่อก่อนนะฮะว่าเจ้าของโชว์รูมเขาเนี่ยพอมีรถสักสองคันให้ผมหรือเปล่านะพอดีเด็กผมต้องการนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่า Lamborghini ที่ผมจะซื้ออีกสองคันเนี่ยให้มันเติมเต็มครบบ้านผมเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โทษนะครับ มี มีแลมโบไหมฮะ มีรถบังคับเหรอฮะ
เป็นโมเดล
อ๋อโมเดลใช่ไหม อันเท่าไหร่พี่
ตัวนี้น่าจะหมื่น
หมื่นสอง
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ วันนั้นเรา
อ๋อมีจะเป็นเป็นแต่โมเดลอย่างเดียวใช่ป่ะ อันนี้ฮูราคานเนาะ เดี๋ยววางอ่ะ
ส่วนลดทุกตัวนะ
โอเค
ไอ้นี่มันจะขายขายขายก้อนละ
อ๋อนี่ เป็นโมเดล Best Auto ก็สวยอยู่นะ หมื่นสองไม่เสียดายอ่ะของเราเป็นกาลาโด้ ขอบคุณมากครับ มีแบบทรงลัมโบกินี่ไหมฮะ เฮ้ยฮาร์เลย์ก็ไม่เลวนะ แลมโบมีอันไหนบ้างอ่ะมันอยู่โซนไหนบ้าง
มีมันค่ากันอยู่
อ๋อมันคล้ากันใช่ไหมคือต้องดูเอง
ใช่
ต้องเลือกเอาเอง ได้ได้ได้
ต้องดูแต่ชอบของ
ใช่ใช่ใช่ผมชอบนะสวยดี มาเซเลโก้ มันไม่มีเมอร์มันไม่มีกาลาโดแล้วมันมีแต่ อเวนทาดอร์ฮูราคันแล้วก็ แล้วก็มาเซเลโก้นะครับผมว่าเปลี่ยนใจเราเอาฮาร์เลย์ไปดีกว่า สี่สิบแปด เฮ้ยนี่กาลาโดสไปเดอร์ไง
อันนี้มันหนึ่งต่อสิบแปดนะ
เออ
คันมันใหญ่กว่า
คันใหญ่กว่าใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
ผมว่ามันไว้ตรงหิ้งบูชาไม่ได้เอาไปให้เอาไปให้ พี่ไข่พี่เฮง
อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องเอาแบบคันแบบ เอาให้เด็กที่บ้านสองคันนะก็เลยต้องเอาคันเล็กๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันคือว่าแบบนี้สีสวยไหม เนี่ย ผมว่าน้องชมพูนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ยขอโทษชับชับช่อเฮ้ยนะ ดีป่ะ เออนะครับ เอาสีไหนดีเฟียว่าสีไหนดีอะ
แล้วก็สีเขียวใช่ไหม
สีเขียวเหนียวซับอ่าสีนี้ สองสีนะฮะ
นะ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้วางก่อน อ่ะเพื่อน จากเลมโบ เป็นเวสป้าแทนนะ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวผมซื้อเก็บไว้สักคันหนึ่ง โอเคนะงั้นเอาเลยพี่จัดไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าช่วยบอกหน่อยพี่ร้านอยู่ไหนเอ่ยเผื่อว่ามีเพื่อนๆมาดูในชั้นสามหน้าลิฟต์แก้วชั้นสามที่ สะพานเหล็กนะนะฮะเผื่อใครขับ ฮาร์เลย์จะได้ซื้อโมเดลฮาร์เลย์ไปนะฮะ ผมขับโฟร์เอไม่มีนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เพื่อนๆครับก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะเป็นคลิปหนึ่งที่เหนื่อยมากเพราะว่านอกจากจะไปซื้อเวสป้าสองคันให้พี่ไข่พี่เฮงเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องเฟียยังพาผมไปช้อปปิ้งอีกหลายอย่างเลยนะฮะในสะพานเหล็กหรือว่าเมกานี่นะครับโอ้เยอะๆเลยนะครับจริงๆเขาไม่เรียกสะพานเหล็กนะเขาเรียกว่าเมกานะครับนี่นะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าวันนี้คลิปนี้นะฮะเราต้องการที่จะหา Lamborghini ให้กับน้องเด็กสองคนที่บ้านผมนะฮะเราก็ได้เป็นอันนี้แทนนี่นะสีเขียวเหนียวซับ มานะฮะผมว่าเท่นะ เออนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปของผมคือมีเวสป้าสักคันหนึ่งขับขำๆแถวบ้านนะครับนี่นะฮะสองคันจะไม่แย่งกันนะฮะระหว่างสีเขียวกับสีอ่าโกนะฮะเป็นบรอนบอลทองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสบายๆวันหนึ่งของนิรนามเทรดเดอร์นะฮะก็มาช้อปปิ้งที่เมกาเพื่อที่จะมาให้เพื่อนได้ดูบรรยากาศนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลองโอ่งอ่างเนี่ยสะพานหันเนี่ยนะครับแล้วก็สะพานเหล็กหรือว่าเมกานะครับเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนคนไหนนะฮะชอบคลิปนี้นะฮะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะฮะใครมีอะไรพูดคุยกันก็ได้เลยนะฮะนิรนามเทรดเดอร์มีสติก็จะมีสตางค์นะครับแล้วเราพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
That is yours
On me.